คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงนะครับอีกหนึ่งแนวทางนะครับในการเดินหน้าฟื้นฟูกิจการของการรถไฟแห่งประเทศไทย ก่อนหน้านี้เองครับในฝั่งของซุปเปอร์บอร์ดนะครับก็มีมตินะครับให้การรถไฟแห่งประเทศไทยส่งมอบที่ดินย่านมักย่านมักกะสันนะครับเกือบเกือบห้าร้อยไร่ให้กับการกรมธนารักษ์นะครับไปบริหารจัดการเพื่อแลกกับภาระหนี้สินนะครับที่มีอยู่เกือบเกือบกว่า หกหมื่น ล้านบาทครับ
ค่ะแต่ก็จะเห็นว่าตอนนี้มันมีความล่าช้าอยู่นะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะในส่วนของการตีความสถานะทางกฎหมายการใช้ประโยชน์ของที่ดินในเชิงพาณิชย์นี่แหละค่ะขณะเดียวกันการรถไฟภาระก็เยอะนะคะต้องไปกู้เงินมาบริหารจัดการค่าใช้จ่ายรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับการปลดหนี้รถไฟอืดเพื่อพัฒนาที่มักกะสันติดกฎหมายเวนคืนติดตามกับรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
การส่งมอบที่ดินย่านมักกะสัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยให้กรมธนารักษ์นำไปพัฒนาเพื่อแลกกับภาระหนี้ของการรถไฟกว่า หกหมื่น ล้านบาทที่คณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือซุปเปอร์บอร์ดต้องการเร่งรัดให้เป็นไปตามแผนการฟื้นฟูกิจการที่มีภาระหนี้ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านบาทมีกำหนดต้องส่งมอบพื้นที่ภายในสองปี ขณะเดียวกันการรถไฟยังมีภาระที่ต้องกู้เงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการรื้อย้ายโรงงานมักกะสันและค่าก่อสร้างโรงงานใหม่อีกประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทเบื้องต้นมีข้อตกลงร่วมกันว่าจะทยอยส่งมอบที่ดินเป็นเฟสเพื่อให้กรมธนารักษ์เข้ามาใช้ประโยชน์ที่ดิน การส่งมอบพื้นที่ย่านมักกะสันของการรถไฟแห่งประเทศไทยในส่วนแรกจำนวน หนึ่งร้อยห้า ไร่บริเวณสถานีแอร์พอร์ตลิงค์มักกะสันแห่งนี้เพื่อให้กรมธนารักษ์เข้ามาพัฒนาบริหารพื้นที่แลกกับภาระหนี้สินกว่า หกหมื่น ล้านบาทเดิมทีจะต้องมีการลงนามข้อตกลงเพื่อเข้ามาพัฒนาพื้นที่ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมแต่ในขณะนี้อยู่ระหว่างการตีความสถานะทางกฎหมายการใช้ประโยชน์ที่ดินที่ได้จากการเวนคืนว่าจะสามารถนำมาพัฒนาต่อยอดสร้างรายได้เชิงพาณิชย์ได้หรือไม่
มีร้อยปีตัดห้าช่วง
อดีตประธานสหภาพการรถไฟเห็นว่าการคำนวณค่าตอบแทนที่ดินมักกะสันไม่ครอบคลุมภาระหนี้และอาจเกิดปัญหาต่อการดำเนินงานของการรถไฟในอนาคต
ช่วงละ ช่วงละสองหมื่น ทีนี้ประเด็นมันถูกชูตรงว่าเอาที่ดินไปแลกหนี้ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องที่บอกว่าต้องมาคลี่ปมเรื่องหนี้ก่อนมันเป็นหนี้เพราะอะไร แล้วมาว่ากันเรื่อง พัฒนาที่ ที่มักกะสันว่าจะพัฒนากันยังไงจะอยู่กันยังไงที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ คุณต้องการจะมีสวนสาธารณะ ต้องการมีพิพิธภัณฑ์ นะต้องการมีคอมเพล็กซ์หรือศูนย์การค้าอะไรก็ว่ากันไปแต่ผมก็คิดว่า โรงงานมักกะสันก็ไม่ควรที่จะย้ายออกไป เพราะหลักใหญ่ๆที่เขาเวนคืนที่มาคือต้องการสร้างโรงงานเพื่อสนับสนุนกิจการการรถไฟ ในหลายประเทศเมืองใหญ่ๆก็เช่นเดียวกันโรงงานในการซ่อมบำรุงรถไฟก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลกันเพราะว่ามันต้อง สนับสนุนกันได้ทันท่วงที
กรมธนารักษ์ประเมินหากไม่ติดข้อกฎหมายและมีการลงนามส่งมอบเพื่อพัฒนาที่ดินจะสามารถจัดหาผู้บริหารโครงการได้ภายในสองปีโดยคาดว่ามูลค่าโครงการจะสูงถึง สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน ล้านบาทซึ่งขณะนี้ที่ปรึกษาทางการเงินกำลังพิจารณารายละเอียดโครงการลงทุน
ถ้าถ้าสามารถเดินหน้าได้ทางกระทรวงคลังก็จะนำมา ให้กรมธนารักษ์นะครับเป็นผู้บริหารจัดการโครงการแล้วก็มีการศึกษาเพื่อให้เดินหน้าตามพรบร่วมทุนต่อไป
หากการตีความสถานะทางกฎหมายการใช้ประโยชน์ที่ดินย่านมักกะสันไม่ได้เป็นไปในทิศทางสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาเชิงพาณิชย์เนื่องจากการใช้ที่ดินจากการเวนคืนจะสามารถดำเนินการได้ก็ต่อเมื่อเป็นกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับรถไฟฟ้าและยึดประโยชน์สาธารณะเป็นสำคัญรัฐบาลอาจต้องแก้ปัญหาโจทย์ใหม่กับภาระหนี้ของการรถไฟที่ยังต้องเร่งหาทางออกดวงนภากระสาบเลิศพิกัดข่าว NOW26 รายงาน